ทำไมบ้านเป็นแบบเนี้ย
อีนาวเนี่ย มันมาเอาเงินที่แม่ เงินที่ฉัน แล้วมันก็ลื้อข้าวของไปทั่วเอาเงินไปหมดเลย โอ๊ย ขอบใจ
เคยรักแขบ้างไหม เคยรักแขจริงๆสักครั้งบ้างไหม
ฉันไม่รู้จักคำนี้มานานแล้ว และฉันก็ไม่สมควรที่จะใช้มัน หรือให้ใคร มาใช้คำว่ารักกับฉัน โดยเฉพาะแก แกมันดีเกินไป ก็เลยโดนฉันเอาเปรียบทุกอย่าง แต่มันก็สมควรแล้ว ที่ฉันจะไม่ได้รับอะไรจากแกอีก ฉันก็ควรอยู่กับลูกเฮงซวยของฉันต่อไปไง
แต่แขรักแม่ ไม่ว่าแม่จะรักหรือไม่รักแข ทุกสิ่งทุกอย่างที่แขมีก็คือครอบครัวนี้ จะดีหรือว่าเลวยังไง เราก็อยู่ด้วยกันมา เพราะว่าเราคือครอบครัว แค่อยากขอโทษแม่ ที่แค่พูดแล้วก็ทำไม่ดีกับแม่วันนั้น
แข อย่าทำแบบนี้ลูก ฉันไม่สมควรได้รับสิ่งนั้น คนที่จะต้องขอโทษเนี่ย ต้องเป็นแม่สิ ไม่ใช่แก ฉันต้องขอโทษทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ฉันเคยทำไว้กับแกนะแก
แม่ แม่รักแขบ้างได้ไหม ไม่ต้องมากกว่าใครก็ได้อะ แต่ขอให้รักแขบ้างได้ไหม นะแม่นะ
แก ทำไมแกถึงได้ดีกับคนสารเลวแบบแม่อย่างนี้วะ แม่ขอโทษ
Bugaboo Inter